ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าเรามีความเสี่ยงในหลายมิตินะคะสำหรับเศรษฐกิจไทยในปีนี้คาดกันว่าจะติดลบประมาณ 6-7% ปีหน้าแม้ว่าจะขยายตัวได้แต่ก็เป็นการขยายตัวจากฐานที่ต่ำและหลายคนก็ตั้งคำถามต่อนะคะว่าแล้วโครงสร้างเศรษฐกิจไทยในระยะต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะกำลังซื้อก็ยังไม่ฟื้นส่งออกเองตอนนี้ก็ดูเหมือนจะตามหลังเวียดนามด้วยนะคะเรื่องนี้นะคะคำถามคือประเทศไทยควรขยับไปทางไหนเดี๋ยวมาฟังมุมมองของท่านแรกก่อนนะคะในส่วนของนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ว่าปีหน้าเศรษฐกิจไทยจะขับเคลื่อนไปทางไหนฟังมุมมองพร้อมกันนะคะกับคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ค่ะ
ปัจจัยสำคัญที่มันส่งผลกระทบต่อการส่งออกเนี่ยเรื่องแรกเลยภาพรวมเศรษฐกิจโลก ต้องยอมรับว่าตั้งแต่ปี 60 61 62 ไล่มาเรื่อยเนี่ยเศรษฐกิจโลกชะลอตัว ชะลอตัวก็หมายความว่าบวกน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วก็มาซ้ำหนักที่สุดก็คือปี 63 กลายเป็นติดลบคือหดตัว แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยปีหน้า IMF ก็คาดการณ์ว่าก็เป็นไปได้ว่ามันจะเป็นบวก แต่ว่าอย่างน้อยก็ถือว่ามันก็ดิ่งลงมาเรื่อยๆอันนี้ก็คือเรื่องที่หนึ่ง ที่มีผลกระทบต่อการส่งออกของเราเรื่องที่สองสงครามการค้า จีนกับสหรัฐอันนี้กระเทือนไปทั่วโลกกระทบแม้แต่สหรัฐเองและก็จีนเองด้วยนะครับและไทยเราเนี่ยก็หนีไม่พ้นที่จะต้องได้รับผลกระทบไปด้วย
ใช่ครับ
อันที่สามก็คือ โควิด เกือบไม่ต้องอธิบาย <laughs> ว่ามันกระทบยังไงเพราะว่ามันเดินทางข้ามแดนไปค้าขายกันไม่ได้สุดท้ายก็ต้องปรับรูปแบบประเทศไทยก็รับมาทั้ง3ข้อ
ใช่ครับ
แล้วก็แถมข้อ4ด้วย คือเงินบาทแข็ง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็มีผลกระทบมากต่อการแข่งขัน ในตลาดโลกเพราะทำให้ คู่ค้าเรามีความรู้สึกว่าของเราแพงกว่าประเทศคู่แข่งเพราะค่าเงินบาทเราแข็งค่ากว่านะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นปัญหาในประเทศการเมืองซ้ำก็ไม่ เกือบไม่ต้องอธิบายว่ามันก็กระทบไปกระทบมาอย่างไร
ครับ
อันนี้ก็คือผลกระทบทั้งหมดที่เกี่ยวข้องสุดท้าย ล่าสุด ในเรื่องโควิด ซึ่งหลายคนคาดไม่ถึงล่าสุดเนี่ยนะครับเมียนมา ที่มาเจอโควิด ซ้ำหนักเข้ามาช่วงนี้กัมพูชาลาวกลายเป็นส่งผลกระทบทำให้ตัวเลขส่งออกของเราเนี่ย มีปัญหามากเพราะ ทำให้การค้าชายแดน ติดลบ การค้าชายแดนเนี่ยแปลว่าทันทีที่เราส่งสินค้าข้ามแดนตัวเลขส่งออกก็ขึ้นเพราะนั้นการค้าชายแดนคือสับเซตของ การส่งออก เมียนมาเดือนตุลาติดลบ 40% ผมเพิ่งเรียนให้ คณะรัฐมนตรีทราบเมื่อสักครู่เนี่ย กัมพูชาติดลบ
อืม
21 ลาว 17 เพราะนั้นจะเห็นว่า
อืม
โควิดเนี่ยมันมีผลกระทบมาก กับการค้าชายแดนแล้วก็กระทบมายังตัวเลขส่งออกด้วย
อืมอืม
นะครับอันนี้ก็คือภาพรวมๆที่เห็นว่าปัจจัยอะไรบ้างที่มันมีผลยังตอบไม่ได้ว่าเฉพาะ
ครับ
การค้าชายแดนเนี่ยสุดท้ายกระทบเท่าไหร่แต่ตัวเลขติดลบเราเห็นสัญญาณแล้วว่าน่าเป็นห่วงลบ 40% นี่มันเยอะนะครับ
เยอะครับ
จากเราส่งออกไป100เหลือ60 บาท
ใช่
หายไป 40 เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นปัญหาแต่ว่าภาพรวมทั้งหมดของการส่งออกเนี่ยเราถือว่าดีขึ้น
ครับ
จุดต่ำสุดที่ผมไปดูตัวเลขเนี่ยเดือนมิถุนา ตัวเลขลบ 23% แต่ว่าพอเดือนกรกฎาคมขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาไม่ได้แปลว่าบวกแต่ว่าลบน้อยลงจาก23ก็ลบ11พอมาเดือนสิงหาลบเหลือ7พอมาเดือนกันยาลบเหลือ3มันเป็นสัญญาณ
ว่ามันเริ่มกลับมาฟื้นตัว
ลบน้อยลงไปเรื่อยๆก็เริ่มขึ้นตัวเลข แล้วก็ทั้งปีก็เหมือนที่พูดเมื่อสักครู่ว่า
ครับ
คาดว่าคงลบสัก 7% นะครับแล้วก็ปีหน้า
ปีหน้าคาดการณ์ยังไงครับ
โอกาสที่จะเป็นบวก
อืม
เป็นไปได้อันนี้ไม่ใช่ผมคาดเองแต่ว่า
ครับ ฮะ
สำนัก นโยบายการค้าของกระทรวงพาณิชย์ที่ก็เป็นหน่วยวิชาการเนี่ยเขาเป็นประชุมร่วมกันกับเอกชนและก็คาดการณ์ว่าโอกาสส่งออกของไทยเป็นบวก
ครับ อืม อืม
มีสูงสำหรับปีหน้าสงครามการค้าเรายังไม่ทราบว่ามันจะเปลี่ยนรูปแบบไปมากน้อยแค่ไหน
ครับ อืม
ไบเดนเข้ามาอันนี้ก็พอเดากันว่า หลายอย่างจะผ่อนปรน ขึ้น ยกตัวอย่างเช่น สงครามการค้าคิดว่ายังอาจจะดำรงอยู่แต่ว่าเงื่อนไขอาจจะเบาบางลง ประนีประนอมขึ้น หวังกัน <laughs> ผมคิดว่าโลกก็หวังอย่างนั้นเพราะมันกระทบหมด
ครับ ใช่
นะครับสองนโยบายไบเดน เป็นไปได้ว่าจะหันมาให้ความสำคัญกับ การเจรจาการค้าแบบพหุภาคีคือหลายประเทศเป็นกลุ่มมากขึ้นแทนที่จะเจรจาแบบทวิภาคีสองประเทศซึ่ง
ครับ
ยุคทรัมป์เนี่ยใช้มากเพราะทรัมป์ถือว่าอเมริกาได้เปรียบเป็นประเทศใหญ่เพราะนั้นสองคนเนี่ยทุบหัว <laughs> ประเทศคู่เจรจาได้แต่ว่าไบเดนอาจจะใช้เวทีพหุภาคีเช่น อาจจะหันมาให้ความสำคัญกับองค์การการค้าโลกมากขึ้น
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยก็จะทำให้กฎกติกาทางการค้าของโลกเนี่ยมันเสถียรขึ้น
อืม
คือจะเปลี่ยนแปลงก็ต้องเปลี่ยนแปลงแบบต้องมีการประชุมเจรจาหารืออะไรต่อมีอะไรกันมากขึ้นแทนที่จะเป็นการเจรจาสองฝ่าย
อืม ครับ
นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็คาดว่าไบเดนจะหันมาให้ความสำคัญกับสิ่งที่เดโมแครตในอดีตเคยให้ความสำคัญเช่น ประชาธิปไตย สิทธิเสรีภาพ สิทธิมนุษยชน
อืม
แรงงานทรัพย์สินทางปัญญาเหล่านี้เป็นต้น
อืม
นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่คาดการณ์กัน
ครับ
แล้วก็ที่เป็นประเด็นอีกอันนึงก็คือก็ต้องจับตาดูว่าไบเดน จะ กลับมาให้ความสำคัญกับ CPTPP หรือเปล่าเพราะตอนทรัมป์อยู่เนี่ยทรัมป์ออก
อืม ถอนตัวออก
จาก CPTPP
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันจะมีผลกระทบ
อืม
เราก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่คิดว่าไม่ว่าจะเป็นไบเดนหรือว่าเป็นทรัมป์
ครับ
อเมริกายังคงใช้เรื่องนี้เป็นข้อต่อรองอยู่ก็คือ GSP
อืม
การให้สิทธิพิเศษทางศุลกากรกับประเทศคู่ค้า
ครับ
ซึ่งเป็นการให้ฝ่ายเดียวขึ้นอยู่กับความพอใจของสหรัฐเพราะเป็นเรื่องที่สหรัฐจะสูญเสียภาษี รายได้จากการนำเข้าให้เป็นศูนย์คือให้ประเทศ1
รายได้ ครับ
2 3ที่ สหรัฐพอใจเวลานำเข้าสินค้าบางรายการมาก็ไม่เก็บภาษีอันนี้เป็นเรื่องการให้ฝ่ายเดียวซึ่ง GSP คิดว่ายังคงเป็นเครื่องมือ
อืม
สำหรับไบเดน
อืม
ไม่ต่างไปจากทรัมป์เพราะว่าอันนี้อเมริกาก็ใช้ไม่ยาวนานอยู่แล้ว
ครับใช่ครับ
ผมคิดว่าการปรับตัว ต้องเร่ง นะครับ disruption เนี่ยมันมาก่อนหน้านี้แต่ว่ามันพอมาเจอโควิดเนี่ยมันอภิมหา disruption <laughs> ที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าผมไม่กังวลเรื่องเอกชน เกือบจะเรียกว่าไม่ต้องแนะนำ เอกชนไทยเก่งแล้วก็ปรับตัวเพราะก็ต้องปากกัดตีนถีบเขาต้องสู้เพราะถ้าเขาไม่สู้เนี่ยธุรกิจเขาอยู่ไม่ได้แต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าเราจะปล่อยให้เขาสู้โดยลำพังแล้วเราก็ตอนในณปัจจุบันและอนาคตเราต้องปรับหลักคิด ไม่ใช่ว่า รัฐจะต้องเป็นทัพหน้า
อืม
เอกชนเป็นผู้ตาม ผมคิดว่าโลกมันเปลี่ยนไป เอกชนต้องเป็นทัพหน้า รัฐหนุนเอกชนนำ ไม่ใช่รัฐนำเอกชนเดินตามไม่ใช่แล้วก็หมดยุค
อืม อืมอืมอืม
เพราะนั้นสิ่งนี้จะต้องเกิดและต้องเกิด ลึกลงไปในจิตสำนึกของความเป็นรัฐจริงๆด้วย อย่างผมเนี่ยไปกระทรวงพาณิชย์ผมพูดเลยตอนนี้จับมือทำงานด้วยกันแล้วให้เอกชนเขาเป็นแม่ทัพนะเขาเป็นทัพหน้าเราเป็นทัพหนุน ไม่ใช่เราเป็นทัพหน้าไปเที่ยวสั่ง1 2 3เราเป็นข้าราชการ ผมเป็นนักการเมืองเคยค้าขายไหม เขาค้าขายมาทั้งชีวิต แล้วอยู่ๆเราบอกผมเนี่ยเป็นผู้นำ ใช่ในอดีต ที่เราเป็นผู้คุมกฎแต่ต่อไปนี้มันไม่ใช่แล้ว มันต้องเป็นผู้อำนวยความสะดวก ให้เอกชนเขาค้าขายได้เพราะเขาคือทัพหน้าตัวจริงที่จะไปเอาเงินเข้าประเทศ ภายใต้การสนับสนุนความร่วมมือและก็การ back up อย่างเข้มแข็งของภาครัฐ